สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยนะครับ วันนี้หลังจากตามหามานานนะครับ อยากลองรีวิว อยากลองได้มาใช้งานสักพักแล้วนะครับ กับซิมเพนกวินก็ได้มาแล้ว สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วนะฮะ อันนี้เป็นซิมที่กำลังมาแรงเพราะว่าทีเด็ดคือใช้อินเทอร์เน็ตได้แบบไม่อั้นหนึ่งเมกหนึ่งเมกความเร็วหนึ่งเมกนะครับ อาจจะไม่แรงมากแต่ว่าไม่มีการลด speed ลงเหมือนแบบว่าอย่างค่ายอื่นก็จะมีโปรแบบว่าใช้ไปสองกิกะไบต์นะครับ พอใช้หมดปุ๊บมันจะลดความเร็วลงมาเหลือแบบ สองร้อยห้าสิบหก เค อะไรอย่างเงี้ย แต่นี้แม้จะไม่แรงมากแต่ว่ามันไม่ลดเลยนะครับผม จะหนึ่ง หนึ่งเมกยาวๆเลย ใครที่ชอบดู YouTube เล่นเกมอะไรไม่มีสะดุดแน่นอนครับผม อันนี้เป็นซิมเติมเงินนะครับ มีแบบเติมเงินไม่มีรายเดือน แล้วก็เขาจะบอกว่าเป็นซิมเพนกวินค่ายมือถือ Eco ก็ Eco คำว่า Eco เราคงเข้าใจกันดีว่ามันเป็นการประหยัด ซึ่งเนี่ยครับเขาก็เน็ตจ่ายตามจริง ไม่เกินวันละยี่สิบบาท อันนี้ไม่เกินยี่สิบบาทของเขาก็คือค่าเน็ตนะครับ เขาจะคิดเป็นเมกหนึ่งเมกยี่สิบห้าสตางค์สี่เมกก็บาทหนึ่ง แล้วก็คือไม่เกินวันละยี่สิบบาท อันนี้ผมยิ่งพูดยิ่งงง ง่ายๆคือถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เกินแปดสิบเมกไปมันก็จะโดนแปดสิบ เอ้ยโดนยี่สิบบาทใช่ไหมครับ แต่หลังจากนั้นน่ะก็ใช้ได้ต่อแต่ว่าไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแล้วจ่ายแค่ยี่สิบบาทได้ทั้งวันเลย ดูหนังได้ทั้งวันนะครับ ส่วนค่าโทรก็คิดเป็นวินาทีนะครับ วิหนึ่งหนึ่งสตางค์ อ่า โทรหนึ่งนาทีก็หกสิบสตางค์ โทรแค่ห้าวิ โทรไปฮัลโหล กดผิดอะไรเงี้ยวางก็เสียแค่เป็นสตางค์นะครับ หน่วยเป็นสตางค์ ก็ถือว่าโอเคเลย นี่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันครับ อันนี้เป็นหน้าตาของซิม แพ็กเกจน่ารักมากเลย ราคาซิมอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็นี่ ในซิมจะมีเงินให้สิบห้าบาท แล้วก็มีวันใช้งานให้สามสิบวัน อันนี้วันจะเพิ่มก็ต่อเมื่อเราเติมเงินนะครับ เห็นรู้สึกว่าเติมเท่าไหร่ก็ได้ ก็จะได้วันเพิ่มไปสามสิบวัน ไม่แน่ใจ อันนี้ต้องดูรายละเอียดอีกทีนึง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจข้างในกันครับว่ามีอะไรมาบ้างเมื่อเราซื้อมา นี่ครับก็จะมีบอกรายละเอียดข้างในนะครับ ซิมเติมเงินใหม่ตัวเล็กใจใหญ่นะแล้วมีซิมนะครับ หลังนี้ก็มีคู่มือ อันนี้ก็เป็นพวกรายละเอียด call center ใครมีปัญหาหรืออะไรอยากเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้นะครับ อ่า อันนี้คู่มือนะฮะ นี่ ก็ประมาณว่าเนี่ย ถ้าเราซื้อมาใช้งานครั้งแรก เราก็ต้องใส่ซิมการ์ดเสร็จปุ๊บ อ้าว ใช่เหรอ เห็นเขาบอกต้องลงทะเบียนก่อน นี่ไง ต้องโหลดแอป ซิมเพนกวิน นะครับ มาก่อน แล้วก็ทำตามขั้นตอนในนั้นน่ะ ถ่ายบัตรประชาชนอะไรพวกนี้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสไอ้ตรงข้างหน้าของซิมเบอร์โทรเรา อันนี้ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นโค้ดต่างๆ เขาเรียกอะไร เบอร์ต่างๆ ที่เอาไว้เช็คค่าโทรอะไรพวกนี้นะ นี่ อันนี้เติมเงินเติมอะไร ก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ใส่ไปแล้ว นี่ ใส่กับ เอช ที ซี One เอ็ม เจ็ด นะครับ เครื่องเก่าของผม เป็นเครื่องที่สอง ก็ยังไงดี เรายังไม่ได้เติมเงิน เงินในนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ กว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test speed ให้ดูว่ามันทำได้ตามจริงไหม เข้าแอป Speed Test อยู่ไหน อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นแค่ สามจี นะครับ นี่ลองดู speed ว่าได้หนึ่งเมกตามที่เคลมเอาไว้ไหมนะ อ๋อ อันนี้พอดีเลยนะครับ ไม่ขาดไม่เกิน ปิง สามสิบห้า ไหนอัพโหลด อ่า นี่ครับ อยู่ตามมาตรฐานเลย อันนี้ไม่รู้ว่าถ้าคนใช้งานเยอะขึ้นจะยังวิ่งเท่านี้อยู่ไหมนะฮะ เนี่ยก็จะได้ หนึ่งเมกกับหนึ่งเมกเลยนะฮะ อ่า แล้วก็คำสั่งต่างๆนะครับ อย่างใครที่แบบเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะปิด ปิดอินเทอร์เน็ตใช้งานแค่การโทรอย่างเดียวก็มันจะมีบอกอยู่ในคู่มืออยู่แล้วครับ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เนี่ยครับ ก็จะเป็นการปิดอินเทอร์เน็ต เราก็จะเห็นว่าพวกสาม จี สามจี หายไป แต่ถ้าจะเปิดก็ดอกจันห้าศูนย์ศูนย์ เอ้ย ห้าศูนย์หนึ่งดิ อืม ห้าศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมโทรออก อ่ะ ก็เปิด เดี๋ยวรอสักพักก็จะมานะครับ นี่ เดี๋ยวไปเติมเงินก่อนครับผม อ่า เช็คยอดเงิน เช็คยอดเงิน ดอกจัน ห้าศูนย์สอง สี่เหลี่ยม นี่ยอดเงินคงเหลือ สิบเอ็ด บาท ใช้เน็ตแบบว่า อันนี้คือผมคิดว่าการใช้เน็ตมันอะถ้าใช้แค่แบบสี่เมกเปิดรูปนิดเดียวแม่งก็แบบบาทหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเราใช้เกินใช้ดู YouTube ไปคิด ยี่สิบ บาทต่อวันนี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ ดู YouTube ได้ทั้งวันเลยนะ หรือเล่นกงเล่นเกมอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราจะไป test YouTube ครับ เดี๋ยวขอเติมเงินก่อน จะได้ใช้ดูแบบ เอช ดี ทดสอบดูนะครับว่า เอช ดี มันจะกระตุกไหม หนึ่งเมกมันวิ่งพอหรือเปล่า รอแป๊บครับ โอเคครับ ตอนนี้เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดอกจันห้าศูนย์สองเพื่อเช็คยอดเงิน เติมไปร้อยหนึ่งก็เข้ามาแล้วเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ อ๋อ เมื่อกี้มีบอกวันด้วยว่าใช้ได้ถึงเท่าไหร่ ลืมดู ใช้ได้ถึงเดือนหกนะฮะ จากตอนแรกได้เดือนหนึ่ง อ่า ก็เพิ่มมาหนึ่งเดือนนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองพูดถึงแอป Penguin เมื่อกี้เรายังไม่ได้โหลดมาให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลอง ลองดูความเร็วในการดาวน์โหลดโดยการใช้ เนี่ยครับ เพนกวินเนี่ยแหละ อันนี้ไฟล์ไม่ใหญ่มาก อึ๊บอึ๊บมาแล้ว นี่ อ๋อ เนี่ยครับ มันจะมี แอปมันจะมีบอกพวกเบอร์เช็คเงินเช็คอะไรหรือจะสมัครโปรโมชั่นเนี่ยครับ มาดูโปรโมชั่นในตอนนี้ เขาก็จะมีโปรแบบว่าใช้เน็ตไม่อั้น เจ็ดวันหนึ่งร้อยบาท ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้กดเติมโปรนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกคือวันละยี่สิบใช้เกินไปก็เกินยี่สิบ อันนี้เหมือนจะคุ้มกว่านะครับ และยิ่งแบบโปรสามสิบวันอย่างเงี้ยสามร้อยบาท ก็ใช้เน็ตไม่อั้นหนึ่งเมกไปเลยสามสิบวันนะ ก็จะสมัครเขาก็จะมีบอกครับ ว่าต้องสมัครยังไงอะไรยังไงนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไป test กันแล้ว นี่เข้า YouTube อ้าวมีเวอร์ชันใหม่มาอีก ไว้ก่อนแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเราจะไปดู channel เราเองดีกว่าครับ เผื่อจะได้ไม่มีปัญหา นี่ ดูนะครับว่า เอาทำไมไม่เอียงล่ะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการแนะนำสิบเกมมือถือน่าเล่นของแต่ละเดือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้เราเลือก Quality ครับ
หลายคนก็ถามกันมาเยอะเลยว่าปกติรายการนี้มาเมื่อไหร่ไม่มาช้าจัง
อ่าลองแบบ เอชดี เลยครับ
ก็ขอบอกเลยนะครับว่ารายการนี้จะมาทุกๆวันที่ ยี่สิบห้าของเดือนนั้นๆนะครับผม
เอชดียังเนี่ยทำไมภาพยังแตกอยู่
ที่ต้องมาช้าก็เพราะว่าก็ต้องลองเล่นด้วยนั่นเองครับก่อนจะมาแนะนำเพื่อนๆก็ต้องทดสอบกันก่อนและในเดือนเมษายนนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะมีเกมน่าเล่นเยอะพอสมควรเลย
รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านี่เป็น เอชดีแล้ว มาดูว่ามัน buffer ทันไหมครับ
จะเป็นเกมอะไรบ้าง ตามไปดู
อ้าว เอช ดี buffer ไม่ทันครับ เน็ตหนึ่งเมก
เลยครับ
ลองดูว่าจะ
มาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับมาเปิดรายการกันไปกับเกมฟอร์มยักษ์ภาพกราฟิกสวยงามอลังการนะครับ
อ้าว บัฟไม่ทันนะครับ สงสัยผมว่าน่าจะ ดูได้ที่ความเร็ว ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ นะครับผม เดี๋ยวลองดู สี่ร้อยแปดสิบจะ
เกมนี้มีชื่อว่า Evil Head
บัฟทันไหม
จักรพรรดิเหล็กกล้านะครับเกมจากค่าย Netmarble ครับผม
อ่าถ้าสี่ร้อยแปดสิบ
โดยเกมนี้ก็จะเป็นแนวแอคชั่น อาร์ พี จีแต่ไม่นาน
ก็ดูบนมือถือก็ถือว่าโอเคนะ
ที่เน้นให้ผู้เล่นเพลิดเพลินไปกับภาพกราฟิกอันสวยงามของตัวเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นความสมจริงของตัวละ
แต่ถ้าดูบนพวกจอใหญ่ๆนี่ ผมว่าแตกแน่นอนภาพแตก เฮ้ย สี่ร้อยแปดสิบ ก็บัฟไม่ทันเหรอ
ครเอฟเฟกต์การ ใช้ skill แล้วก็เป็นฉาก cutscene สวยๆเพื่อเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่น
ลองดูอีกทีดิ
อาร์ พีจีภาพสวยๆก็พลาดไม่ได้เลยครับเกมนี้
ลองดูว่าจะกระตุกอีกไหมนะครับ เมื่อกี้อาจจะเป็นผลพวงต่อเนื่องมา เอาใหม่ดีกว่า อ่านี่ไงบัฟไม่ทันจริงด้วยฮะ อ่า ลองอีกอันนึงครับ ลองอันนี้ Quality เท่านี้ อ่ะ
เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีเกมใหม่
อ่าดูจากหลอดขาวๆนะครับ
มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นกันกับเกมที่มีชื่อว่า Evil Bane นะครับ เกมใหม่จากค่าย Netmarble
ผมว่าถ้าดูที่ความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบ
gameplay แล้วนะครับ ดู trailer มันเหมือนสนุกมาก
เอ้ยไม่ใช่ดิดูที่ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ ก็ยังพอโอเคอยู่นะ
ไปเล่น พร้อมกันเลยครับ
นี่มันมีบัฟขาวๆนี่
โอ้ ดาวน์โหลดแพท
บัฟขาวๆขึ้นมาแซงแล้วนะครับ
อีก สามร้อยแปดสิบสี่เมกนะครับ
ถือว่า นี่แหละ แต่ เอช ดี เมื่อกี้ดูแล้วทำไมกระตุก เดี๋ยวลองลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้โอกาสอีกทีนึง อันนี้ดูได้ชัวร์แล้วบัฟแซงไปไกลแล้วเนี่ย
จะมีโซนนะครับ
สีขาวแซงสีแดงไปไกล
การเล่นไปในตัว
เดี๋ยวเราลองอีกรอบหนึ่งนะฮะ นิดหน่อย อันนี้ อีกทีหนึ่งฮะ จะลองเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูให้ได้ อ่า นี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้ว นี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ buffer รัวๆเลยฮะ เอาเป็นว่าที่เหมาะสมกำลังดี
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนะโจในรายการ Summoner War Addict ครับ
ดูได้แบบ ไม่กระตุก ไม่ต้องมารอ buffer ให้หงุดหงิดก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ
วันนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้าจะน้อยกว่านั้นก็จะยิ่งชัวร์อย่าง
ก็ มีคน request ให้มารีวิวโจ๊กลมนะครับ
สามร้อยหกสิบ ถ้าใครดูในมือถือ ก็โอเคแหละครับ
แต่ว่าปกติแล้วผมจะพยายามหลีกเลี่ยงตลอดเพราะว่าโจ๊กลมผมมันกากครับ
ถ้าเอชดีก็ต้อง รอจังหวะหน่อยเนี่ยครับ buffer ไม่ขึ้นเลย
ก็เลย
ผมว่าเนี่ยเห็นไหม ถ้าใครจะมาเน้นดูหนังก็ได้ประมาณนั้นนะครับผม
ไม่อยากรีวิว
นะครับ แล้วก็ทดทดลองเข้าเว็บไซต์อะไรพวกนี้ดูนะครับ ดูว่าความเร็วหนึ่งเมกมันจะไหวไหม เดี๋ยวเข้าเว็บของเราเนี่ยแหละ นี่โหลดมาแล้วนะฮะปึ๊บก็หนึ่งเมกอะมันไม่ขี้เหร่อยู่แล้วครับ มันโหลดไวใช้ได้ แต่อาจจะไม่เท่ากับแบบ พวกโยยะ พวกที่แบบว่าแรงๆได้แบบปึ๊ดเดียวมานะฮะ นี่ อันนี้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ อ่า ก็จะขึ้น ใช้เวลาพอใช้ได้ นี่นี่ดู เป็น YouTube นะ นี่ก็พอได้แหละ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านกลับมาพบกับ
นี่ใช้เน็ตประมาณนี้เล่นโซเชียลอะไรหนึ่งเมกไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผม YouTube โหลดรูปอะไรก็ค่อนข้างไวครับ เล่นเกมก็คงไม่ต้องเทสนะครับ ความเร็วเท่านี้ผมว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะฮะ โอเคครับ ก็คงรีวิวประมาณนี้แล้วกันสำหรับซิมเพนกวินนะครับ ก็นับเป็นซิมเติมเงินทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ชอบเล่นเน็ตชอบดู YouTube อะไรเงี้ย คือผมก็คิดว่าไอ้โปรสามร้อยนะครับ ที่ใช้ได้ทั้งเดือนเน็ตไม่อั้นหนึ่งเมกเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะสำหรับคนใช้เยอะ แต่ถ้าใครใช้น้อยก็เป็นวันๆไปก็ดีแล้วครับผม แต่ต้องหมั่นมาคอยปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่งั้นพอเน็ตมันไหลก็จะเสียตังค์เรื่อยๆอยู่นะฮะ จะเห็นว่าดู YouTube ที่ความเร็ว เอช ดี เอ้ย ที่ความละเอียด เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไม่ค่อยไหวนะครับ โหลดไปได้แป๊บนึงก็ต้องรอมัน buffer แต่ว่าถ้าดูที่ความเร็ว เอ้ย ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลเนี่ย โอเคอยู่ บัฟทันนะครับ ดูได้แบบ ลื่นๆเลย ซึ่งมือถือถ้าเราดูบนมือถืออะผมว่า สี่ร้อยแปดสิบ ก็พอแล้วครับ ส่วนเรื่องการ การเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ พวก Facebook ไลน์ อะไรเงี้ย ความเร็วหนึ่งเมกไม่มีปัญหาอยู่แล้ว การเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าเว็บเบราว์เซอร์ก็อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะมีโหลดบ้าง ถ้าเกิดหน้านั้นมีคอนเทนต์เยอะๆ แต่โดยรวมไม่มีปัญหาครับ เล่นเกมก็เช่นกัน ผมว่าหนึ่งเมกเนี่ยพอ พอแน่นอน ไม่ต้องมากระตุกรอโหลดอะไรมากมายนะฮะ ใครที่ สนใจก็ลองดูครับ ที่ผมประทับใจก็คือ บ้านผมเนี่ย ค่ายอื่นแม่งไม่ค่อยมีสัญญาณเลยครับ แต่พอเพนกวินเนี่ยเต็มหลอดเลยฮะ วิ่งเต็มเลย หมายถึงสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ทดสอบแล้วเสียงดีชัดด้วย นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นจะครอบคลุมไหมบ้านผมอยู่นนทบุรีครับ อยู่ตรงสวนผักสามสิบสองนะฮะ ที่อื่นก็ไม่รู้นะ แล้วแต่พื้นที่ละกัน สำหรับผมอะผมโอเค นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงขอจบการรีวิว นี่เจ้าซิมนกเพนกวิน น่ารัก เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าจะมีอะไรมา จริงๆ มาแนะนำอีกก็รอติดตามกันได้ครับ ที่ Channel Mobilelooper นะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยครับ Subscribe ด้วยก็ดีฮะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ครับครับ